นี่เลยมาถึง ที่สวนนะครับ นี่กับบักม่วงกำลังเป็นหมากครับ บักม่วง ต้นนี้ต้นหลังป้ายเนี่ยจะเป็นบักม่วงเบามะม่วงเบานะครับปักใต้นะครับเนาะ ปีนี้ก็ติดหมากบ่หลาย <laughs> ติดลูกไม่เยอะนะครับ นี่ต้นดอกไม้ที่มาปลูกไว้ ดอกพุด นี่ต้นมะเฟืองก็เป็นดอกแล้วนะครับ อันนี้ดอกมะเฟืองครับนี่ ดอกมะเฟืองนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ใบไม้ก็เขียวแล้ว เพราะว่าได้ฝนได้น้ำฝนนะครับ น้ำฝน นี่ครับน้ำตกก็คือเก่า แดดลมล้มตกแล้วก็ น้ำก็บ่ไหลแล้วนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งต้นอันนี้บัดนี้ นี่ดอกกำลังเต็มต้นเลยครับกำลังงาม ดอกชัยพฤกษ์ เห็นไหมครับสวยงาม นี่ พอได้มีแนวเบิ่งแนวแย่งครับ นี่ครับผม มาเบิ่งบักม่วงเป็นตาได้กินหน่วยบ่บักม่วง <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์งามเมืองยาครับเนี่ย กำลังเป็นหมากหน่อยๆเต็มเลยนะ มะม่วงพันธุ์งามเมืองย่า อันนี้หน่วยใหญ่ครับพันธุ์งามเมืองย่าเนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้เนี่ย อาจจะบ่ดกปานไหนครับอยู่นา อยู่สวนแต่ว่าก็พอได้กินครับ เห็นไหมครับ ปลูกแค่พอได้อยู่ได้กิน นี่มาเบิ่ง วัยรุ่นเจ้าของ <laughs> เจ้าของสวน <laughs> เจ้าของนา นี่มาเบิ่งต้นนี้ อันนี้ก็หน่วยใหญ่นี่ก็งามเมืองยาคือกันครับ ก็เป็นหมากหลายเติบนะครับเนาะ เอาเป็นจังไดเจ้าของสวน มาแต่ไสพ่อ เจ้ <laughs> นี่ รถพาหนะคู่ชีพ ของปู่นะครับ ของคุณพ่อ พ่อน้าชาตินี่แหละครับ เฮ็ดอีหยังเนี่ย อ๋อ ต้นฉำฉามันนั่นเบียดกับต้นบักม่วงติ บักม่วงก็เป็นหมากหลายอยู่ แต่ว่าหั่นบ่ดกปานใด บ่ดกส่ำปีที่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบักม่วงกะล่อนครับ แต่ว่าน้องสาวเอาบักม่วงอีหยังอะมาทาบกิ่งครับ แต่จริงๆ แล้วต้นของเขาเนี่ยเป็นบักม่วงกะล่อนครับเนี่ย เป็นหน่วยบักม่วงหน่วยน้อยๆ จังซี้ ม่วงกะล่อนเป็นหน่วยบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ทาบกิ่งเนี่ย <laughs> ก็สิได้บักม่วงใหญ่ออกมาแบบนี้ <laughs> แม่นบ่พ่อ นี่เป็นบักม่วงกะล่อนแม่นบ่ ต้นมันเนี่ย นี่หน่วยน้อยๆ จังซี้ครับเนี่ย เนี่ยจะเป็นบักม่วงกะล่อนหน่วยน้อยๆ จังซี้ เนี่ย อันนี้คือต้นใหญ่มันสิเป็นบักม่วงนี่ แต่ว่าพอทาบกิ่งออกมาสิได้บักม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่ง รู้สึกว่าสิเป็นน้ำดอกไม้บ่ เราเอาพันธุ์น้ำดอกไม้มาทาบ นี่ครับ พอได้กินครับ บักม่วงอยู่นา